ลากตู้ CNR ขบวนยาวอย่างนี้ค่ะ อันนี้เรา ยืนจากชานชาลาที่3โอเคค่ะ ฮิตาชิเครื่องคามินอ๋อ สวัสดีค่ะ แบบเย็นๆมาเข้าหัวลำโพงเนี่ยก็จะแบบ เห็น คนแบกกล้อง <chuckles> แบกกล้องแบกเป้เข้าหัวลำโพงกันเยอะมากนะคะ แล้วอีกหน่อยอะแบบว่าถ้าเขาไปที่นู่นแบบ คงจะแบบ เงียบเลยอะ เป็นต้อมเครื่องแคทอ๋อ สวัสดีค่ะ เนี่ยก็เป็นช่างภาพนี่ก็เป็นช่างภาพอีกคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่คนไทย สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้เราอยู่ที่ชานชาลาที่3นะคะ ก็รอส่งขบวน พิเศษที่9อุตราวิถีแล้วก็เดี๋ยวค่อยเราจะไปตามขบวนที่85วันนี้ อันนี้เป็นหัวลาก4208ค่ะอัลสตอม น่าจะไปเปลี่ยนหัวที่บางซื่ออย่างที่น้องบอกนะคะ6 โมงค่ะเดี๋ยวเคารพธงชาติด้วยกันก่อน85ออกตอนอุ๊ยทุ่มครึ่งเหรอคะน้องอ้ำ พี่จะรอได้ไหมอ่ะ น้องอ้ำ น้องอ้ำขับรถมาด่วน
สถานีที่ทำการรถไฟ ตลาด 202 มาเข้าจอดได้ในชานชาลาที่4ค่ะ วันนี้ขบวนที่ 202 62 ในชานชาลาที่
น้องอ้ำขับรถมาด่วน
ค่ะโปรดทราบ
โอ้ เข้ามาอีกคันนึง อันนั้นก็เหมือนกันนะคะ เป็นไทป์เดียวกันกับที่จอดอยู่ในชานชาลาที่4ค่ะ
ผู้โดยสาร
แต่เรามองไม่เห็นค่ะ
ค่ะ ชาลาค่ะ
อ๋อ 415 4153 ในบรรดา รถหัวรถจักร น่าจะเป็นอัลสตอมเนี่ยที่แบบเยอะที่สุดในไทย เยอะที่เยอะมากๆว่าเราเห็นเยอะมาก 410 420 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลากตู้ CNR เข้ามาอีกที่ชานชาลาที่5แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ลากตู้ CNR เข้ามา เดี๋ยวดูก่อนว่าที่ลากตู้ CNR เข้ามาเป็นหัวลากเบอร์อะไร เพราะว่าเขาดันมาจากด้านหลัง อันนี้เป็นท้ายขบวน ก็เหมือนเดิมค่ะ เข้ามา ทำขบวนอีสานมันคาค่ะ นะคะ ก็มีช่างภาพคอยถ่ายรูปเยอะเลย พี่ๆคะวันที่19เจอกันที่บางซื่อนะคะ โห อันนี้ตู้ CNR 115 ตู้นะคะ เป็นตู้พิเศษ โหเขาถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายคลิป
ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองเอกสาร